หืม เที่ยวตั้มบนว่าผัวไม่ซื้ออะไรให้เลย แล้วมันอีซื้ออะไรให้ได้อะเหมือนมึงให้มันวันยี่สิบ บัตร เอ ที เอ็ม ก็ยึดไว้แอปธนาคารก็ใส่รหัสเองเป็นชอดไม้อะมึง แต่ตึงยังอีบนอะไรเลยอะซื้อเองตา ไปกดไปซื้อเองตา ฮะไปชักแกนซื้อเองตาเมื่อรู้เลขรหัสอยู่ไม่ใช่หรือ แอปธนาคารก็โหลดไว้เองเป็นแล้วเที่ยวต่ำบน ไรอะ กูเป็นคนตอนคิดอ้าวมาได้ไม่กูเออกูต้องกันไว้ก่อนเลยแล้วมันเอาไปให้คนอื่นหมดอ่ะ แล้วมึงจะบ่นอยู่ใจลายเยอะเนอะมึงต้องรู้กันนะว่ามึงยึดไว้เองหมดแล้วของพวน ไม่เลือกได้แล้วมันเลือกแต่หัวใจกับเก่งในตัวเดียวนี้ ตึงอย่างเจ้าบ่นทำไรเลยอ่ะเมอบ่นให้เมอ นู่นมึงเลยปุ๋ยมั้งแต่มันอยากได้ได้กับมันซื้อเอาเองเออเพราะมันรู้ว่ามันเอารัดไว้เองแล้ว เอ ที เอ็ม เองแล้วแล้วมันให้พวกมันวันสิบห้าบาท เสีย มึงไม่ต้องมาว่ากูกูให้วันห้าบาทกะบุญลุยแล้วพวกกูน อ๋อมันกลับมากินข้าวบ้านค่ะมันชอบกับข้าวที่บ้าน ไม่เหมือนพวกมึงเลยมันชอบกับข้าวนอกบ้าน เสีย มึงรู้มึงทำไรยันมึงเหยียบตีนกูใจอ่ะ มึงรู้ได้เปล่าว่าพวกกูชอบกินข้าวนอกบ้าน ในมึงแรงมาที่มึงแรงมาที่ ไอ้อันนั้นมันแวบไปกินเลย เออที่มันไปบ้านมึงมันแวบไปกินเลยเฉยเฉย มันก็มันรบกันเลยกับกูนะเนาะ มึงใหญ่ตึงคราวพวกมึงไม่เยินนะ ไล่หนละตั้งแต่ที่ไอเบสแหละมึงงั้นไล่หนเลยเออถึงมาเที่ยวนั่งบนในกูฟังพวกไม่ซื้อนาฬิกาเลย อันที่มึงใส่อยู่สองเดือนนั้นมึงแล่ไม่พอที่เออ เนี่ยนะแฟนเพื่อนก็ใส่แว่นกันสวยจัง อันของมึงอันใส่สิบสองวงเลยวัน มึงยังซื้อใส่ตรงไหนเลยอะใส่หัวแม่ตีนเนาะ อิงเลขของกูทำไม่มีสักนิ้วนึง โอ้ยพัวไม่ซื้อซอยคอให้เลยอันเซนอันสิบบาทอันอยากช่างช่างหลากซุ่งได้เลยวัน ยังไม่พอใจเลยอืมเพื่อนก็ซื้อรถไหม เฮ้ยทำปืออยากได้รถไหม อันเจ็ดคันที่บ้านอันแค่ไม่พอที่เหรอ แบ่งให้กูจักร่องรอที่ เลี้ยวชาตินั่งบนอยู่ มึงนองแต่หมาเศรษฐีเลยวัน ทางกับกู ไม่ได้เลย